น้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับเมนูทางเหนือนะคะ เป็นน้ำเงี้ยวค่ะ อ่าหนูพาคุณผู้ชมมาดูหน่อยลูก วันนี้เราไม่มีเวลาทำคลิปยาวๆนะ เราจะทำน้ำเงี้ยว จริงๆมันต้องใส่ไปก่อนนี้แล้วล่ะ ปกติน้ำเงี้ยวจะใส่มะเขือเทศใช่ไหม เมื่อกี้เราไปไลฟ์ขายของเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้ใส่ไปก่อนหน้านี้ อ่ะไม่เป็นไร มาตรงดูตรงนี้ อันนี้คือกระบองเพชรนะ กระบองเพชรนะคะที่เราที่เราต้ม ต้มทำไม ต้มให้เมือกเขาออกนะ พอต้มให้เมือกเขาออกเนี่ย รสสัมผัสที่มีเมือกน้อยลง ก็จะเป็นผักแบบปกติเขาจะใช้แทนมะเขือเทศได้ เพราะเขาจะมีความเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายจากที่ต้มเดือดแล้ว ให้มาดูก่อนว่าเมื่อไหร่ถึงจะบอกว่าพอนะ เขาจะยุบลงหน่อยค่ะ จากที่อ้วนๆหนาๆนะ เขาจะยุบลงหน่อยนะคะ นี่อย่างนี้คือได้แล้วนะคะ แล้วเมือกเมือกเห็นไหมคะ เมือกเมือกเขาจะหายไป จะไปล้างอีกหน่อยก็ได้ หรือใส่เลยก็ได้นะคะ ถ้าเราตักแบบไม่มีน้ำแล้วเนี่ยนะคะ ใช้ที่ตักแบบนี้เลยนะคะ เราจะใส่ไปเลยค่ะ ในในน้ำน้ำเงี้ยวนะคะ ใส่แทนมะเขือเทศ เพราะเขาจะมีรสที่ออกเปรี้ยว แล้วก็รสสัมผัสก็จะคล้ายคลึงกันนะคะ นี่แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวจะใส่อีกไหม ก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดี๋ยวลองชิมรสดูก่อนเนาะ อ่าโอเค ทีนี้จริงๆน้ำเงี้ยวเนี่ย พริกน้ำเงี้ยวก็จะมีหอมกระเทียม เกลือพริกแค่นั้นแหละเนาะ ง่ายๆ ใครพิเศษอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็พริกน้ำเงี้ยวเนี่ยตำใส่กะปิหน่อยผัดเนาะ ผัดเสร็จก็เอามาใส่หม้อที่เราทำน้ำซุป น้ำซุปหมูนะคะ แล้วปรุงรสเราก็จะมี อ่า เขาเรียกว่าอะไร ถั่วเน่า ซึ่งจริงๆก็คือเหมือนกับเต้าเจี้ยวแห้ง แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำปลาเนาะ นี่ความเปรี้ยวก็จากมะเขือเทศ แล้วเราก็จะมีก้อนเลือดนะคะ ถึงจะเป็นน้ำเงี้ยวก้อนเลือดเนาะ นี่ สิ่งนี้ที่ลอยๆ คือเรียกว่าน้ำหน้านะคะ น้ำตอนที่เราผัดพริกแกงนะคะ มันจะมีความเผ็ดตรงนี้แหละนะ ถ้าเด็กๆเขาก็จะบอกว่าไม่เอาน้ำหน้าใช่ไหม ก็จะกวาดอันนี้ออกแล้วตักข้างล่าง สิ่งที่จะเป็นน้ำเงี้ยวได้อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ต้องมีเลือดค่ะ ใส่หมดไหมลูก ครึ่งหนึ่งนะ มันจะข้นไป ต้องมีเลือดที่เป็นน้ำตก นี่คือน้ำความเป็นน้ำเงี้ยวมันอยู่ตรงนี้ ต้องมีเลือดที่เป็นน้ำตกด้วย ไม่ใช่แค่เลือดก้อน แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ไม่ใส่ก็ได้ ไม่ชอบ ตามหลักแล้ว พี่ใส่นะ ตามหลักแล้วก็ใส่ตามปกติเลยนะคะ ใส่สัก เนี่ยซื้อมาเนี่ยใส่สักครึ่งหนึ่ง เวลาปรุงนะ เราต้องเผื่อความเค็ม เพราะว่าปกติเวลาเราซื้อเลือดเนาะ มันมันชอบเขาใส่เกลือมาหน่อยมันจะเค็ม เนี่ยค่ะ สีแบบนี้นี่คือเป็นสีของน้ำเงี้ยวแล้วเนาะ เพราะมีน้ำตกเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมัดถุงไว้ก่อน ถุงเลือดเดี๋ยวเลือดหก มัดถุงไว้ก่อน อ่า ชิมก่อน จริงจะใส่น้ำตาลนิดนึงได้นะคะ สำหรับบางคนที่ชอบให้ตัดหน่อยนะคะ จริงๆเนี่ยถ้าใส่ใส่กระบองเพชรไปก่อนหน้านี้นานแล้วเนี่ยความเปรี้ยวจะออกมามากกว่านี้นะคะ หรือบางคนอาจจะเติมพวก พืชที่ทำให้เปรี้ยวบางอย่าง บางคนใช้มะขามเปียกด้วยนะ ก็แล้วแต่ว่า ทางบ้านไหนชอบแบบไหนนะคะ อืม พอกินได้ อร่อยแล้วเรื่องเรื่องเดี๋ยวให้เค็มอีกหน่อย โดยการ ใส่น้ำปลาค่ะ เอ้ยไม่ใช่ ใส่น้ำปลาอีกหน่อย เมื่อกี้พี่ใส่ไปแล้วล่ะนะใส่อีกหน่อย แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเดินอ้อมเอาเต้าเจี้ยว มาเติมหน่อยนึงเนาะ ชอบเต้าเจี้ยว แล้วแต่คนชอบ จริงๆถ้าใส่กระบองเพชรไปก่อนเนี่ยเขาจะเปื่อยหน่อยๆ มันก็จะเหมือนกับแบบ เหมือนกับใส่มะเขือเทศแหละ เพียงแต่มันไม่ใช่สีมะเขือเทศเท่านั้นเอง มันจะเป็นสีกระบองเพชร นะ คือพี่ชอบ เต้าเจี้ยวไง แล้วแต่คนชอบนะ ใครเป็นคนปรุงก็เอาตามคนนั้น ใช่ไหมใช่ไหม อืม ก็อาจจะเติมน้ำตาลหน่อยนึง แล้วก็ชูรสหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ราด กินได้เลย อืม มาละ ขอใส่น้ำตาลให้นิดนึงนิดนึง หลังๆเนี่ยน้ำเงี้ยวทางเหนือใส่น้ำตาลเยอะ แต่ว่าอันนี้พี่ใส่นิดนึง ใส่แค่ตัดหน่อย นะ แค่นั้น แล้วก็ ใส่ ชูรสนะคะ ชูรสนิดนึง นะ นี่แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ส่วน เราก็กินทางเหนือเขาจะกินแบบก๋วยเตี๋ยวเนาะ นี่แบบนี้นะคะ ทางเหนือเขาจะกินแบบก๋วยเตี๋ยวก็คือจะน้ำเยอะหน่อยนะ แล้วก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไป เห็นไหมมีดอกงิ้วด้วย นี่ ดอกงิ้วเราแช่น้ำก่อนนะคะ ค่อยมาต้มกับน้ำซุปนะ นี่แบบนี้ พี่ลืมอะไรป่ะ ไม่มีนะ
อืม
เพียงแต่ว่าใส่กระบองเพชรไปช้าไปหน่อย รสเปรี้ยวอาจจะยังไม่ค่อยออก อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวอุ่นอีกทีก็ออกละนะคะ นี่เลย นี่คือความเป็นน้ำเงี้ยวค่ะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามน้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้ สวัสดีค่ะ